สวัสดีครับ แล้วมาพบกับผมซันอีกครั้งนะครับ ในช่อง moomeowwoof นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Forsaken World 2 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเติมเกมกับ Pay to Win Top Up นะครับ ด้วยระบบเติมอัตโนมัตินะครับ กับเกม Forsaken World นะครับ ซึ่งวิธีง่ายๆ ก็มีดังนี้เลยครับ เพียงแค่เรากดไปที่บนซ้ายของเรานะครับ ให้เราทำการคัดลอก URL นะครับ ล่างขวา ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า ID ตัวละครให้ Copy ปุ๊บ ต่อมาครับ ให้เข้าไปที่ Pay to Win Top Up นะครับ ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เข้ามาที่ Forsaken World นะครับ อันนี้ ต่อมาเลือก แพ็กเกจที่เราต้องการนะครับอย่างผมเลือกเป็น 100 Forsaken Coin นะครับ แล้วก็กรอกที่ UID เราเข้าไปที่ผมให้กรอกไปเมื่อข้างต้นนะครับ ต่อมาให้เราทำการชำระเงินให้เรียบร้อยครับ จะซื้อด้วยเครดิตก็ได้หรือว่าสแกนจ่ายทันทีก็ได้นะครับ เอาละครับ แล้วเพื่อเติมเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้น pop up แบบนี้นะครับ ก็คือเติมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดตรงไหนก็ได้ของจอครับ แล้วก็มาเช็ค ว่าจำนวน ที่เราเติมเข้าไปหรือยัง ของผมก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็ ใครที่อยากได้คลิปที่มีประโยชน์แบบนี้อีกก็อย่าลืมกด subscribe ให้กันนะครับ ยังไงฝากร้านเติมเกมเมทวินอีกครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย